Welcome BACK to Channel 2026 ในที่สุดก็มาถึงแล้วครับกับรถ SUV พรีเมียมที่หลายคนรอคอยอย่าง Volvo XC90 รุ่นปี 2026 รถที่ขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัย เทคโนโลยี และการดีไซน์ ที่เหนือระดับวันนี้ช่อง PW d o s Thailand จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเจ้า XC90 ใหม่ กันแบบเต็มๆว่าในเจเนอเรชันนี้มีอะไร ที่เปลี่ยนไปบ้างและทำไมหลายคนถึงยกให้เป็น SUV หรูที่ครบเครื่องที่สุด ในตลาดตอนนี้ ตั้งแต่แรกเห็นต้องบอกเลยว่าภาษาการออกแบบของ XC90 ใหม่ ยังคงความหรูหราเรียบง่าย แต่มีความทันสมัยมากขึ้นไฟหน้าต่อ S Hammer ยังคงเป็นเอกลักษณ์แต่ครั้งนี้ถูกปรับให้เพรียวบางและคมชัดขึ้น เพิ่มระบบไฟส่องสว่างอัจฉริยะที่สามารถปรับลำแสงตามสภาพถนนและรถที่สวนมาได้อย่างแม่นยำ ด้านหน้ากระจังมีการออกแบบใหม่ที่ดูแข็งแรง และภูมิฐานขึ้นผสมผสานเส้นสายเรียบหรูตามสไตล์สแกนดิเนเวียนที่ไม่เหมือนใคร ขนาดตัวถังยังคงใหญ่โตในแบบ 7 ที่นั่ง SUV แต่ได้รับการปรับปรุงให้มีค่าสัมประสิทธิ์ แรงเสียดทานอากาศต่ำลงทำให้ขับลื่นไหล และประหยัดพลังงานมากขึ้นตัวถังดูเพรียวขึ้นกว่ารุ่นก่อนเล็กน้อย โดยเฉพาะเส้นด้านข้างที่ถูกเน้น ให้ดูยาวและต่อเนื่อง ตั้งแต่ไฟหน้าไปจนถึงไฟท้ายลายใหม่ที่ยาวขึ้นและเป็นแบบเลดเต็มระบบให้ความรู้สึกพรีเมียมสุดๆ เปิดประตูเข้ามาในห้องโดยสารคือสิ่งที่หลายคนหลงรักในแบรนด์ Volvo ความหรูหราแบบ minimal luxury ยังคงอยู่ครบ XC90 2026 ใช้วัสดุภายในเกรดสูง ทั้งหนังแท้ไม้แท้ และอลูมิเนียมขัดเงาเบาะนั่งออกแบบใหม่ ให้รองรับสรีระได้ดีกว่าเดิม โดยเฉพาะเบาะแถว 2 และแถว 3 ที่กว้างขึ้น นั่งสบายแม้ในทริปยาวๆ ระบบปรับอากาศแบบ 4 โซน ก็ถูกพัฒนาให้ควบคุมอุณหภูมิแม่นยำยิ่งขึ้น พร้อมเทคโนโลยีกรองอากาศขั้นสูงที่ช่วยดักจับฝุ่น PM 2.5 ซึ่งเหมาะมากสำหรับการใช้งานในเมืองใหญ่ ตรงกลางคอนโซลติดตั้งหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่กว่าเดิม 14.5 นิ้วรองรับระบบ Android Automotive OS ที่ทำงานได้รวดเร็วใช้งานง่ายเหมือนสมาร์ทโฟน เชื่อมต่อ Google Assistant Google Map และ Spotify ได้ทันทีนอกจากนี้ยังรองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ OTA ทำให้รถคันนี้พัฒนาได้ตลอดเวลาโดยไม่ต้องเข้าศูนย์บริการบ่อยๆ ระบบเสียงเป็นอีกไฮไลท์ที่ Volvo จับมือกับ Bowers Wilkins ในการออกแบบชุดลำโพงรอบคันให้เสียงใสคมชัด และเต็มอรรถรสเหมือนนั่งฟังคอนเสิร์ตสดๆ ในห้องโดยสารใครที่เป็นสายฟังเพลงบอกเลยว่าฟินแน่นอน ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัยยังคงเป็นจุดขายหลักของ Volvo XC90 2026 เพราะนี่คือรถที่หลายคนยกให้เป็นหนึ่งในรถที่ปลอดภัยที่สุด ในโลกรุ่นนี้มาพร้อมเซ็นเซอร์เรดาร์และกล้องความละเอียดสูงรอบคัน ช่วยให้ระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติทำงานได้แม่นยำ และปลอดภัยกว่าเดิมระบบ Pilot Assist รุ่นใหม่ สามารถควบคุมพวงมาลัยเร่งและเบรกได้เองในหลาย สถานการณ์รวมถึงการจราจรติดขัดในเมืองใหญ่ทำให้การเดินทางสะดวกและผ่อนคลายมากขึ้น สำหรับระบบขับเคลื่อน XC90 ใหม่ ปรับเข้าสู่ยุคไฟฟ้าเต็มรูปแบบ โดยมีให้เลือกทั้งรุ่น Plug-in Hybrid และรุ่น EV 100% ในตลาดโลก ส่วนรุ่นที่คาดว่าจะขายในไทย จะเป็น Plug-in Hybrid ที่มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตรเทอร์โบคู่ทำงานรวมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมกว่า 455 แรงม้าอัตราเร่ง 0 ถึง 100 กม.ชั่วโมงใช้เวลาเพียง 5.5 วินาทีถือว่าแรงและเร็วมากสำหรับรถ SUV ขนาดใหญ่ ขนาดนี้ส่วนรุ่นไฟฟ้าเต็มรูปแบบ จะมีกำลังสูงสุดแต่ 510 แรงม้าวิ่งได้ไกลเกิน 600 กิโลเมตร ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ซึ่งถือว่าพร้อมสำหรับการเดินทาง งอไกลอย่างแท้จริง ช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่ด้วยระบบถุงลมแอร์